ตั้งแต่มีเธอเนี่ยฉันสบายขึ้นเยอะเลย ถ้าทำงานดี เดี๋ยวเดือนเนี้ยฉันมีโบนัสพิเศษให้ด้วย
เดี๋ยวป๊อปเนี่ยจะเป็นคนดูแลร้านให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ถ้าไม่เลือกสักทีเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะคะ ถ้าจะสั่งก็เรียกละกัน ยืนนานแล้วปวดขา มันจะเลือกยากเลือกเย็นอะไรขนาดนั้นเนี่ยยำมีไม่กี่อย่าง
ฉันเอายำลูกชิ้นจ้ะ
ฉันไม่ขาย เพราะฉันไม่ขายให้คนจนแบบแกไง
คนจนมันไม่มีสิทธิ์เลยเหรอคะ
ก็ฉันบอกว่าไม่ขายก็คือไม่ขายไง ไปกินอย่างอื่นต้องไป
ป๊อป เดี๋ยวฉันจะออกไปธุระข้างนอกอะ่ะ ยังไงฉันฝากดูแลร้านด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณเอฟ เดี๋ยวป๊อปเนี่ยจะเป็นคนดูแลร้านให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ตั้งแต่มีเธอเนี่ยฉันสบายขึ้นเยอะเลย ถ้าทำงานดี เดี๋ยวเดือนเนี้ยฉันมีโบนัสพิเศษให้ด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเอฟ
ยังไงฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหล เอาอะไร ยำปลาดุกไม่มี คนละยำแล้ว คนละยำแล้ว ยำลืมผัวก็ไม่มี คนละร้านแล้วจ้ะ คนละร้านแล้วจ้ะ เออ ไม่ใช่ เอาบอกไม่ใช่อยู่นี่ไง แก๊สอะไร แก๊สไหน แก๊สไม่มี โอ้ยอารมณ์เสียอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไม่ได้ดูซีลงซีรีส์เลยเนี่ย เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ที่นี่ไม่มาขอทานที่ร้าน
เออ ฉันไม่ได้มาขอทานนะจ๊ะ ฉันจะมาซื้อยำ ว่าแต่ที่นี่ยำขายยังไงจ๊ะ
ก็มีหลายอย่างอะยำมาม่ายำวุ้นเส้น ยำลูกชิ้นราคาเริ่มต้นห้าสิบบาท นี่ ถ้ามีเงินแค่เนี้ยนะ แนะนำให้ไปซื้ออย่างอื่นกินเถอะอย่าไป ไปซิแป๊บเริ่มโต๊ะนั้นน่ะ มาใหม่นั่งเลยเลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้ามาใหม่น่ะ นั่งไหนนั่งเลย น้ำบริการตัวเองนะน้ำบริการตัวเองแป๊บหนึ่งเมนูอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยนั่งเลยหาน้ำเองเอาเมนูค่ะ หาน้ำกินเองเลยค่ะลุง
อืม ขอเลือกก่อนนะคะ
นี่ ถ้าไม่เลือกสักทีเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะคะถ้าจะสั่งก็เรียกละกันยืนนานแล้วปวดขามันจะเลือกยากเลือกเย็นอะไรขนาดนั้นเนี่ยยำมีไม่กี่อย่าง
งั้น เอ่อสั่งเลยก็ได้ค่ะ
เอาอะไร
เอายำลูกชิ้นค่ะ ขอแบบเผ็ดๆนะคะทานที่นี่
เลือกตั้งนานสั่งแค่เนี้ยทีหน้าทีหลังนะก็คิดมาจากบ้านเนี่ยว่าจะกินอะไรจะไม่ต้องมารอยืนรอนานอะไรขนาดนี้รอแป๊บหนึ่ง
ฉันขอบใจแกมากนะติ๊ก วันหลังถ้าฉันไม่อยู่เนี่ย ฉันจะให้แกปลอมเป็นลูกค้ามาลองใจพนักงานฉันอีก ป๊อป
ค่ะ
พอดีมีลูกค้า complain มาว่า พนักงานร้านเราอ่ะพูดจาไม่ดี สั่งอีกอย่างแต่ได้อีกอย่าง ป๊อปฟังออเดอร์ผิดหรือเปล่าอ่ะ
ฟังไม่ผิดนะคะคุณเอฟ ลูกค้านั่นแหละค่ะเรื่องเยอะเองหรือเปล่าคะป๊อปว่าป๊อปทำตามที่ลูกค้าสั่งเป๊ะๆเลยนะคะ
งั้น ครั้งหน้าป๊อปต้องระวังนะ
หุยคุณเอฟขา ลูกค้าเรื่องเยอะอยู่แล้วจะระวังตัวไปมันก็หาเรื่อง complain อยู่ดีละค่ะ แต่ยังไงป๊อปก็จะระวังดีๆแล้วกันค่ะ ทำยำแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะลูกค้าเชิญได้เลยค่ะโต๊ะยังว่างอยู่นะคะน้ำบริการตัวเองได้เลยนะคะ
ฉันฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะ ค่ะได้ค่ะสั่งเพิ่มอีกหนึ่งที่นะคะได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะอย่านั่งก่อนได้เลยนะคะ
นี่เงินห้าสิบบาทจ้ะ ฉันเอา ยำลูกชิ้นจ้ะ
ฉันไม่ขาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันไม่ขายให้คนจนแบบแกไง
คนจนมันไม่มีสิทธิ์เลยเหรอคะ นี่ฉันไม่ได้มาขอกินฟรีนะคะ ฉันจ่ายเงิน ขายให้ฉันเถอะนะจ๊ะ
ก็ฉันบอกว่าไม่ขายก็คือไม่ขายไงแกเก็บเงินห้าสิบบาทของแกเนี่ย ไปกินอย่างอื่นต้องไป
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ทำไมทำกับลูกค้าแบบนี้ล่ะป๊อป ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณเอฟคะ ทำไมป๊อปต้องขอโทษลูกค้าขอทานแบบนี้ด้วยอะคะ
เขาไม่ได้ขอทานนะป๊อป เขามาซื้อ นี่ฉันผิดหวังในตัวเธอมากอะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะย้ายเธอให้ไปทำงานหลังร้าน
แต่คุณเอฟคะ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ฉันยังใจดีกับเธอมากนะ ให้เธอทำงานต่อที่เนี่ย ฉันถือว่า ฉันให้โอกาสเธอเต็มที่ละ แต่ถ้าเธอไม่รับ ไม่อยากจะทำ ก็เรื่องของเธอ
ได้ค่ะ ทำก็ทำค่ะ
งั้นเธอรอแป๊บนึงนะ ฉันจะทำยำให้เธอเอง แต่ว่าเธอไม่ต้องจ่ายเงินนะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากทางร้าน
ขอบคุณมากนะคะ
ว่าแต่เธอทำงานอะไรหรอ
ฉันก็ รับจ้างทั่วไปอะค่ะ อันไหนที่เขาจ้างฉันก็ทำหมดเลย เพราะฉันไม่ได้ทำงานประจำ
แล้วสนใจมาทำงานที่นี่ไหม
จริงเหรอคะ ทำงานที่นี่เหรอคะ สนใจค่ะ สนใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บิ๊ก ฉันมีงานให้แกทำ
งานอะไรวะป๊อป นี่ ถ้าเป็นงานผิดกฎหมายฉันไม่ทำนะเว้ย
เออ รู้น่ะ เอาหูมานี่
จัดไปสิ รออะไร น้องครับ สั่งยำหน่อยครับ
รับอะไรดีคะ
เอายำลูกชิ้น ขอแบบไม่ใส่พริกเลยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ใส่เลยนะคะ
ไม่ใส่เลยครับ
หวาน พี่หาลูกชิ้นไม่เจออ่ะ ไปหาให้พี่หน่อยดิ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำตักได้เลยนะคะ บริการตัวเองค่ะ
ครับ โอ๊ยเผ็ดเผ็ดอื้อหือโอ้ยเผ็ดอื้อหืออะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ย
เออ
อื้อหือ
เป็นไรคะ
มันเผ็ดไงฉันบอกไม่ให้ใส่พริกแล้ว เผ็ดขนาดนี้เธอใส่พริกแน่ๆเลยอื้อหือ
มันมันจะเผ็ดได้ยังไงคะ ฉันไม่ได้ใส่พริกเลย
เออเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่พนักงานใหม่ใช่ไหม ไม่ได้เรื่องเลย ไล่มันออกไปซะ ฉันบอกว่าไม่ให้ใส่พริกแต่เนี่ยมันต้องใส่พริกแน่ๆถึงได้เผ็ดขนาดนี้
หวาน เธอทำยังไงของเธอเนี่ย พนักงานใหม่ก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้เรื่อง
มีอะไรกันเหรอคะ
ผมสั่งยำไม่ใส่พริก แต่เนี่ยพนักงานคนนี้ใส่พริกแน่ๆผมถึงเผ็ดขนาดนี้
หวาน ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เธอเอาพริกแอบใต้จานไว้อ่ะ
เปล่านะคะ หวานไม่ได้ใส่พริกเลยนะคะ แล้วมันจะมีพริกใต้จานได้ยังไงอ่ะ คุณเอฟไม่ได้ใส่จริงๆอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันขอลองชิมยำหน่อยว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่า
ลองเลยครับ
ก็ไม่เห็นเผ็ดนี่คะ ไม่มีรสชาติของพริกเลย นี่คุณเผ็ดจริงเหรอคะ
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย พริกหายไปไหนอะ
ก็หวานไม่ได้ใส่พริกอ่ะ มันจะมีพริกได้ยังไง
ก็ฉันเอาจานยำที่ป๊อปแอบใส่พริกไปทิ้งเอง ส่วนยำจานเนี้ย ฉันเป็นคนทำขึ้นมาใหม่
ก็เอ่อ ยายป๊อปเนี่ยครับ มันเป็นคนจ้างผมให้ผมทำเรื่องทั้งหมดนี้ จริงๆแล้ว ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
เอาไอ้บิ๊ก มาโยนให้ฉันได้ไงอะ
เอ้าก็เธอจ้างฉันน่ะผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเอ่อผมขอตัวก่อนนะครับผมไม่เกี่ยวอ่ะ ไปแล้วเว้ย
โอ๊ย ไอ้บิ๊ก
ป๊อป ฉันผิดหวังในตัวเธอมากอะ ฉันคิดว่าที่ผ่านมาเธอจะปรับปรุงตัวได้แล้ว ฉันว่า จากนี้ไปเธอคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันขอไล่เธอออก
เออคุณเอฟคะคุณเอฟอย่าไล่ป๊อปออกเลยนะคะนะคะขอร้องแล้วค่ะ
จะออกดีๆหรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ ฉันไม่อยากให้เรื่องมันต้องใหญ่ไปมากกว่านี้นะ
หวาน หวาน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 ช่วยคุยกับคุณเอฟหน่อยสินะช่วยฉันหน่อยนะ
พอได้แล้วป๊อป เธอทำกับหวานขนาดเนี้ยยังจะขอให้เขาช่วยอีกเหรอ ฉันว่าตอนเนี้ยเธอรีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
คุณเอฟ
ไปได้แล้ว
คุณเอฟคะ หวานขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยหวาน
ไม่เป็นไรหรอกหวาน ไปทำงานต่อเถอะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ